เทเรามากดีกว่า
ได้เยอะนะ นู่นนู่นดีกัน หาให้หมดเดี๋ยวไล่ไปเรื่อยเลยอ่ะ
เออบรรยากาศดีแบบนี้
รอไปเรื่อยเลย รอไปเรื่อยเลย บรรยากาศดีนะ
ไม่ดีมั้งครับ อากาศดีสุดๆดูนี่สิ
มันไม่มีเกณฑ์ปลาไม่มีเกณฑ์ เนี่ยทำดูได้เห็นไหมเนี่ยเห็นว่าสว่างนะ อันนี้มันยังเล็กอยู่
ดูสิบรรยากาศแถวนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยอด
มันยอดมาก
ไม่ ไม่ไม่แน่ใจว่ะ
ใส่อาหารหมดแล้วยังไม่รู้อ่ะ
ดูดิ
มันไม่ได้มันโผล่มามันไม่ได้โผล่เยอะอะเตีย มันบึ๊บแล้วมันก็ลงเลย ฉันว่าปลาสวายแต่จะผาเพราะว่ามันทางจริง อืม จะมอง มันไม่มีเกล็ดอะ
ดูบรรยากาศสิ
หาที่มองมันธรรมชาติที่ มันปลาอยู่ดูนะปลาอยู่แบบ
แหมเฟี้ยว ดูนั่นสิ
สีมันมี
ถ่ายต่อถ่ายต่อฟังด้วย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เจอ จะถ่ายต่ออีกเนี่ย ดูนั่นสิ ก็จะเจอกับ ถ่ายต่อครับถ่ายต่อและนี่ครับก็คือน้องกวางของ เรานะครับ ลง YouTube เลย <laughs> YouTube เลยแวบเลย เดินดีกว่า นี้ แชทนอก
ไอ้จิ๋วนี่มันเหมือนนินจานะมองมาไม่ใช่แค่เนี้ยมอง
เราก็ไปนู่นละ
ขอสักหน่อยนะ นี่ถ่ายเฟี้ยว ดูว่าไม่
นี่ ตัวนี้มารอค่ะนี่ นี่ นี่มารอนี่
ตัวที่เราเนี่ยเมื่อกี้
อ่าถือว่าขึ้นมาขอบเลยเนี่ย แง่หมอง
ไทยไหม ไทย
ตัวนี้มาขอกินตรงนี้รู้ป่ะเจีย
ปี
นะ
เนี่ยตัวที่นอนอยู่ตรงเนี้ย
ยืนนี่ก็ยืนจะต้องมุมนี่
นอนมุมนู้นนะ
เนี่ย
มาลงมาในน้ำเลยล่ะ
นู่นน่ะนู่นน่ะต้องไปยืนข้างบนนั่นบอก
อืมเนี่ยมันเงี้ยคอ เน่าเน่าเน่ามันเงี้ยคอนะมันเงี้ยนะหมองแล้วคอกินนะ
นี่
ไม่เห็นเลย
เนาะ เดี๋ยวไปซื้อกล้วยมาถุงไว้ดิ
เดินไปซื้อกล้วยมาถุงไป
น่ะมันมาลองตรงไหนวะไหนวะอ๋อนี่เว้ย
เนี่ยดิม ดิมซื้อกล้วยมาถุงแล้วดิมนะ
ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
กวางกวาง กวางกวาง
ไง หิวยัง
หิวแล้วละเนี่ยเห็นไหม
โอ้หิวแล้วแหละ
ดิมไปซื้อกล้วยมากันนู่นน่ะกล้วย
โอ้นุ่นตั้งหลายตัวเนาะ
อ๋อผมถ่ายแป๊บนึงครับ
อ่ะเนี่ยเอาลูกอ่ะ
<laughs>
เอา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 ไป
มันไปอ่ะ
เอาเอาไปถุงนี้
แม่มันโดนกอหญ้ามันหาใหญ่ แน่ดูว่ามันมองที่กอหญ้าใหญ่ดู
แม่ง อย่างสวย
ป้าจะไปนู่นดีกว่าป้าอย่าดิ
ถ่ายมานะครับ
อืม
ดูไปนู่นนะ ดิดิไม่ต้อง
อืม
ไปขึ้นไปมนุษย์ขึ้นไป
ดีมันนี่
กินไม่ได้ นู่นพวกนู้นกินหมดแล้วเนี่ย
ให้มันอ้าปากแกอยู่มันเข้าปากมันเลย
<laughs>
บอกนะ เออดินหมดละจำหมดละ
ดีมากที่สุด
อด
อย่างสูงนะครับ สูงเลยนะครับ สอง
เดินทางตรงๆนั้นไป เข้าใจไหม
แบบ
ไอ้จงเดินใกล้ๆได้เดินไกลๆไม่ไหว
หรือเปล่าหรือไม่ยังไง สุดยอดไหมครับทุกคน สุดยอดครับ